สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชมีดอกไม้สวยๆมาฝากอีกแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่อยู่หน้าร้านเบเกอรี่ แถวๆไม่ไกลจากบ้านนุชเท่าไหร่นะคะ เขามีกระถางดอกไม้ที่เขาจะจัดแบบนี้ทุกปี แล้วเขาก็มีดอกไม้หลากหลายชนิดด้วยนะคะ อย่างดอกสีม่วงนี้ก็จะมีชนิดเดียวกันที่เป็นสีส้มๆด้วย เดี๋ยวเราดูดอกชนิดนี้ให้ทั่วๆก่อนนะคะ และเดี๋ยวนุชจะให้ดูที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันด้วย มีบางดอกยังเป็นตุ่มๆอยู่อย่างนี้ ยังไม่บาน ส่วนอันนี้บานแล้วนะคะ วันนี้แดดแรงมากๆเลยค่ะ จะมีปัญหาเวลาที่นุชถ่ายคลิปแล้วก็เงาตัวเองก็จะมาบังนะคะ ไม่เป็นไรนะ นี่ก็พยายามจะนั่งลงแล้วแต่ว่ามันก็ยังบังอยู่นะคะเนี่ย แล้วทีนี้เขาก็มีดอกที่เป็นช่อๆแบบนี้ด้วย ปกติแล้วที่นุชเห็นดอกที่เป็นช่อๆแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าที่เขาปลูกตรงนี้จะเป็นสีเอ่อม่วงเข้มๆ หรือหรือว่าจะเรียกสีอะไรดี เรียกม่วงเข้มก็แล้วกันนะคะ งงสีกับตัวเองเหมือนกัน แล้วเขามีหลายกระถางด้วยนะคะ มีตรงนู้นด้วย แต่ว่าก็จะเป็นดอกไม้ชนิดเดียวกันนะคะ ดูไปด้วยเลยก็แล้วกันนะคะ ณ ตอนที่นุชถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ อุณหภูมิของสวีเดนอยู่ที่ สิบ องศาค่ะ แดดก็แรงอยู่ได้ใจนะคะ โอ้ ตรงนี้ก็มองเห็นหน่อของเขาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม หน่อของเขาจะเป็นแบบนี้ อ้อลืมบอกไปว่าดอกช่อๆอันนี้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะเพื่อนๆลืมบอกประประจำเลย เมื่อก่อน จะพยายามพูดตอนนี้ลืมสนิทเลยค่ะ หน้าตาของ หน่อดอกไม้ เจ้าดอกไม้ช่อๆชนิดนี้นะคะ คล้ายๆกับหอมแดงนะคะเพื่อนๆดูสิ ดูอย่างนี้ชัดเลยนะ แล้วพอ ออกใบแล้วก็จะออกดอกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สวยดีนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ดอกไม้คล้ายๆกัน เดี๋ยวไว้รอดู ดอกไม้ชนิดอื่นนะคะ เดี๋ยวนุชจะหามาฝากเรื่อยๆ แล้วก็ จะพยายาม หาที่ สวยๆ มาฝาก เพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Hello.